พร้อมยังพร้อมยังครับ
กดกดเลยก็ได้พี่
พร้อมเลยไปเลย
วางตัวไว้อีคิว
เอ่อเดี๋ยวบอกบอกโลก่อนนะครับ ตอนนี้นอกจากโลของเป็ดกับโลของห่านมันจะมีโดโดอีกโลหนึ่งนะ โอเค ไป มีคนหลุดเหรอ
ไป
ไอ้กราฟิกควินหาย
อันนั้นเพื่อนพี่ไม่ใช่หรอ
กำลิขิตกำลิขิตไปแล้ว
ใช่เอามาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ย ใครหายอะคนเนี้ย
พี่จำได้ทันเดอร์คุณทันเดอร์
อะไรวะเนี่ย
เออทันเดอร์เออทันเดอร์หาย
เฮ้ยนี่ห้ามออกแล้วนะห้ามออก
โอเค ตอนนี้ลดฆาตกรเหลือแค่คนเดียวนะ
อืม กระชับมิตร โอเคเราจะกระชับ
โอเค
เฮ้ยจะเทียนเทียนกี่เทียนกี่อัน
เทียน
ไอ้
เทียนกี่อัน
สามสาม
โอเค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 
เอ้ย
จุดเทียนครับจุดเทียน
จุดเทียนจุดเทียนจุดเทียน จุดเทียน
เทียน
จุดเทียน ซี ซีซีซี ซีซีซี
ไปครบแล้วครับไปละ
ผมคือ ไม่ก่อนอีคิวมาก่อน
ไอ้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 
นี่ก่อน ผมคือ ร่างทรง
ไหนลองดู
ศูนย์ ศูนย์อยู่
สวัสดีครับ
เฮ้ยยังอยู่กับเขาอยู่ใช่ป่าวะเราเล่นกันห้าคนผมกำลังเอาขยะออกจาก น้ำพุเขา
วางยาพิษหรือเปล่า
ไว้ใจใครได้บ้าง ผมกำลังจะดูดซ่วม
ศูนย์อยู่ศูนย์อยู่
นี่ ดูดซ่วมเลย โชว์เลย อื้อหือ เยอะมาก
เนี่ยเราห้ามองกันเราอย่ามุงกัน
เอื้อ
เดินเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ทำ quest ด้วยครับทำ quest ด้วย
เฮ้ย เหลืออีก quest เดียว
เฮ้ย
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 อยู่กันครบ
โอ้
เอาแล้ว
เอ้ยนึกว่ามีคนตาย
เฮ้ยใช่เปล่า
มือสั่นเฉยๆครับ
นี่โดโด้
สวัสดีครับ
สงสัยใครบอกผม
หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลย
โดโด้หรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ยคนรับเราคือสวัสดีครับ คนที่สวัสดีครับเรากลับไม่เป็น
เฮ้ย จริงเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงสวัสดีครับ อูด
เมื่อกี้เราเดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ไม่มีใคร ไม่มีใครตายเลย
ใช่ หนูเป็นนายอำเภอ
ใช่เหรอ
ใช่
มีใครเป็นนายอำเภออีกไหมในเนี่ย
ผมครับผมผม
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย
ผมครับ
น่ะ
เฮ้ย
ผมเป็นแอม
เฮ้ย
เอ้ย
ในอำเภอมีหลายหลายอำเภอจังวะ
พิสูจน์กันเลยว่าล่ะ อย่าให้เจอนะ
เฮ้ยผมก็เป็นนายอำเภอนะ
อย่าให้เจอนะ
เอาแล้ว ไอ้น้องอู๊ด ขอร้องละ ไอ้น้องอู๊ด
กูนี่ต้องขอร้องมึง
เดี๋ยวเราไปเราไปรวมตัวกันดีกว่า เราไปรวมตัวกันดีกว่านะ
หนึ่งตายหนึ่งมีคนตายหนึ่ง
เฮ้ย มีคนตายเหรอ มีคนตาย มีคนตายมีคน
ตายได้ไงวะ
เออ
ตาย มีคนตายเลย
ไอ้ต้าตายใช่ไหม
มีคนตาย มีคนตาย นั่นไง
อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อ่ะ
พัน
เดี๋ยว
เรา
ห้า
เราอยู่ด้วย
จะเราจะเรา
เจอกันที่
กันน่ะ
จะเอาใครออกก่อนดี
ซี
สามคนเลย
เราจะเอาใครออกก่อนดีเราจะเอาใครออกก่อนดีเลือกกันเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่อยู่กับใครบ้างอยู่กับใครบ้างหนูอยู่คนเดียว
เอ้ย
หนูเพิ่งเดินห่างกับพี่เดอะพ็อกไปแป๊บเดียวเองเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพอกเกือบโดนฆ่าซะ
เอาไงดีเราเลือกกันเลยเราเอาระหว่าง
ไม่หนูพิสูจน์
แล้ว
สี
ตัวได้หนูพิสูจน์ได้ถ้าหนูเป็น
ว่า
สีเทา
นายอำเภอจริง
สีเทากับสีฟ้าเอาสีอะไรก่อนดี
เอ้ย ถ้าถ้าอย่างงี้ดีกว่า พิสูจน์ง่ายๆคือ
ๆสีเทา
กำลิควิดก็เป็นนายอำเภอ ใช่ไหม
หนูเป็นนายอำเภอจริงๆ
แล้วก็คุณ อาร์คเรียวก็เป็นนายอำเภอก็เดินมายิงกันเลย
น่ะที่เราโหลดกับลิควิด
ปาดคอทิ้งเลยไม่
เดี๋ยวเดินมายิงกันให้ดูเลยโอเคป่ะ
ครับ
เออได้เดี๋ยวจะยิงกับลูกควิด
เออเดินมายิงกันให้ดูเลยมันต้องมีใครสักคนนั่นแหละ
ถ้ามันไม่ฆ่าหนูก่อนนะ
กูไม่ได้เป็นกูปั่นเฉยๆเมื่อกี้ไอ้ควาย
เอาเลยเอาเลยรอรอรอ
ไม่สงสัยเดอะพ็อกเลยเหรอ
ไม่เราอยู่ด้วยกันสามคนเลยครับเดี๋ยวพ่อ
อะไรเนี่ยเอออยู่กันสาม
เดี๋ยวพ่อเขาเป็นสื่อรักสื่อวิญญาณ
อ๋อโอเคขอโทษ
อุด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 มามามาอุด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  อุดอยู่ด้วยกันชื่นใจสบายใจจัง
ตรงไหนมันยิงกันตรงไหนมันยิงกันตรงไหนมันยิงกันตรงไหน
มีไหน เออนี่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 อุ้ยอุ้ยมันจะยิงยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
อุ้ย
หาหากำลิขิต
ไหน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 
ไปหากำลังคิดเร็วเร็ว
หากำลิขิต
ไหนไหนอุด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 
หาเขาให้เจอ เมื่อกี้เดอะพ็อกไปคนเดียวอ่ะเขาจะตายไหม
เราเราต้องอยู่ห่าง อุด
ไม่ไม่ไม่พี่พี่เดินมา
นำไปเลยครับ นำไปเลยครับ เฮ้ย
ผิดอีกแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
กี้เดอะพ็อกอยู่คนเดียวอุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
มันไปยังไงอะ
อุ้ยอุ้ยไอเชียน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำนะมึงเอ้ยดูให้
อ้าย
อุ้ยนี่ไง
กูหน่อย
เย้ย
เห็นไหมเขาหนีอ่ะพี่เขาไม่ยอมให้หนูยิงเนี่ยหาเขาให้เจอ
ใช่หรอ เดี๋ยวเราเดินเดินสติ๊กไปด้วยกันเลยเดินสติ๊กไปด้วยกันเลยอย่าอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผมเกรงใจทรงผม
หาเขาให้เจอก่อน เราเดินด้วยกันเห็นไหม
เห็นอยู่ในห้องน้ำ
หนูหินไม่เอ้
นะ
ย ไม่
ฉันชนะแล้ว มาเร็วไปหาคนเกาหลีคิดก่อน
ฉันชนะแล้วเหรอ กับลูกพิมพ์ไหนวะนี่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 อยู่ห่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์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 
นี่นี่ไง แยกแยกแยก
เฮ้ย
เออ
กำลิขิต
ฉันชนะแล้ว
กำลิขิต เหลือเราห้าคนแล้วจบแล้ว
ไปกัน
ชายสกันห้าคนตูดบาน ตูดบาน ตูดบาน
บานก็มา บานก็มา
ไป เอากลับไปแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
เอากลับมาแล้วเรียกว่า
ทำแล้ว
เรียกว่าจากไปแล้ว
หนูไปคำโพสพี่ให้แล้วหนูไปดันให้ไปคำให้
โอ้ สุดยอดครับ อุ้ยลุงพลก็มาว่ะ ลุงพลครับคดีเป็นไงบ้าง
ทุกคนครับสวัสดีครับ
รอ รอเพื่อนผมแบบพวก อีกสักสองคนได้ไหมครับผมมีแบบพวกอ่า
ได้ครับได้ครับ
มีป้าแตนหมอปลาแล้วก็มีอ่า
เห็นไหมหนูบอกแล้วตั้งรูปโปรเป็นผู้หญิงแล้วลงอ่ะเอาจะมีคนเข้า
มีเป็ดกาบก้าไปอยู่สองคนนะครับตอนนี้
ตอนนี้ผมชื่อ ชื่อกระป๋องมากเลย
โอเคครับโอเคครับ
ไปเลย ผู้โชคดีอีกแล้วเหรอนี่เราโชคดีอะไรขนาดนั้นสวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยไหนใครอยากเป็นป้าแตนครับ คนไหนใครอยากเป็นป้าแตน
หนูเองค่ะ หนูเองค่ะ
อ่านี่นี่ผมมามาเดี๋ยวผมพาไปบ้านกกอกมามามาตามผมมาตามผมมา
ไม่เอาบ้านกกอกเดี๋ยวโดนกกตัว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมทำภารกิจผมกลัวผมไม่กล้ามาคนเดียว
อ๋อ
ผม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 ไปก็ได้งั้นนะผมไปก็ได้
โอเคโอเคมานะเอ้ย มาด้วยกันสามคนเนี่ยอุ่นใจสุดละ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณสองคนนี้ไม่เติมมาฆ่าผมนะ
ไม่เป็นไม่เป็น
ผมฟ้องทนายนะผมผมฟ้องทนายตั้มนะครับ
แต่นายตั้มเขาไม่เอาคุณแล้ว
ไม่ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับโอเคครับคุณย้ำอีก
<laughs>
เสียใจหมดแล้วเนี่ย
เป็นไรเป็นไร
เป็นไอ้แคนาเดียนครับ สีนี่มันโทนเดียวกันเลยนี่หว่า <laughs> กับลือคิดว่าไงกับน้องอูดเนี่ย
กูเป็นคนดี ที่ย่างเป็ด
ใช่ ผมก็เป็นคนฮะทำไมคนดีย่างเป็ดอ่ะ
ทำไมเนี่ย
มันต้องมีสักคนสิ เฮ้ยไม่เอานะผมทำภารกิจอยู่นะเดินวนเป็นผึ้งเลย
ทำไมคุณ ทำไมคุณเดินมานะ
ไฟครับจุดไฟ
เอา
อ้าว
อ้าว
ว่าไงเมื่อกี้มันอยู่กับเราอยู่เลยนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
คุณฟ้าตายอยู่หน้าห้องน้ำ คุณคุณอุยอุยอ่ะ ผ่านมาแถวแถวนั้นอ่ะแต่ใครอีกก็ไม่รู้
คุณอะไรนะฮะคุณอู๊ดเหรอ
คุณคุณที่ตกใจเราอ่ะเราจำไม่ได้ว่าสีอะไรอ่ะ เสียใจจัง
อ้าว
แต่คุณคือฆาตกร
ไม่รู้แต่เมื่อกี้ คุณอู๊ดคุณว่าไงกับคุณกำลิขิตเขาอยู่ด้วยกันน่ะแล้วก็เขาแยกกันไปอ่ะ ผมอยู่ในห้องสมุด
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับนี่ผมเห็นด้วยครับหมดใครครับ
ผมข้ามนะ
ลุงพลผมว่าลุงพลเป็น
พ่อเหรอครับผมเป็นอีกแล้วเหรอไม่ใช่โอ้โห
ก็ลุงพลนะยิงแม่นนะยิง เอา
เอา ใครวะ <laughs> โอ้ยไม่ ไม่
ให้กันเชียวนะ
แอะ
เรารู้แล้วคุณอะไร
อะไรวะเนี่ย
คนไหนเป็น
คุณจินตลาคุณ
อุ้ย
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
คุณจินตลาคือผู้ฆาตกร
โอ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าผม
ฆ่าผมเลยแล้วยิงฆ่าผมเลย
คุณ เป็นฆาตกร
ไม่เป็น เขาไม่ได้เป็น
แต่คุณจินตลาคุณตกใจเราทำไม
แล้วก็ตกใจทุกคนนะ <laughs> อย่าฆ่าผมนะใครวะ ใครวะเนี่ย มาทำ quest กันเหรอมันมี quest ทำกันเหรอ
Hello, motherfucker.
อุ้ยอุ้ย
หมดแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย ตามมันไปตามไป
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ตามไป
อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
ตาม ตามเลย โอ้โห ฆ่าด้วย
บีบีบี
โอ้โห
บีครับ
ชัดเจนมากเมื่อกี้ผมเดินไปกับคุณเดอะป๊อกครับแล้วก็คุณกำลิควิดครับและทีนี้ผมก็เห็นคุณเดอะป๊อกมีสองคน ผมทั้งสามคนก็เลยไล่ตามไป แล้วผมก็เห็นว่าคุณบีลอกคราบออกมาครับผมไม่มีอะไรชัดเจนกว่านี้อีกแล้ว
ไม่ใช่คุณหรอกคุณจินตลา
ไม่ใช่จ้ะ
เป็นตุเป็นตา
คุณจินตลาดูมีพิรุธมากเลยนะ
ไม่ ไม่ใช่จ้ะ
ดีครับ
คุณมาอุ้ยใส่เราอ่ะ
เชื่อจินตลาสิ เชื่อจินสิฮะ
คุณมาอุ้ยใส่เราอ่ะ
ก็อุ้ยใส่ทุกคนน่ะ
แต่งเรื่องเก่งนะเราอ่ะ
อืมคุณมีพิรุธ
เหลือฆาตกรกี่คนวะเนี่ย นั่นไง
แล้ว
ลุงพลกับป้าแตน
รู้กับแตน
ตาที่แล้วเราขอโทษแล้วกันนะคุณจินตลาที่เราสงสัยคุณ
เราแค่อุ้ยเองอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราก็สงสัย
เราแค่อุ้ยเอง
แต่คุณทำตัว แต่คุณทำตัวน่าสงสัยมากตอนคุณเจอเราคุณอุ้ยใส่เรา
เอา ก็อุ้ยไงตกใจไง
อุ้ยคุณอุ้ยน่าสงสัยคุณอุ้ยน่าสงสัยอุ้ย